เอาละครับกราบสวัสดีพี่น้องที่รักแฟนเพลงสายจนไกลๆทุกท่านนะครับอ้าวมาพี่น้องมาอยู่กันอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ channel บ่าวหยองสล็อตนะครับ เอารับครับพี่น้องอันดับแรกนะครับพี่น้องไปที่เขามาเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวหยองเด้อพี่น้องเด้อนะครับสิเป็นกำลังใจอยังยิ่งใหญ่ให้บ่าวหยองเลยนะครับผมนะเอาละพี่น้องมื้อนี้เรามาลองกันดีกว่าครับ Farm Invaders เนาะหรือว่างัวUFO ของเฮาโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างสิดูดดีเนาะ <laughs> อ่ะแต่ก็ต้องลองของเบิ่งกันนะเฮาเดี๋ยวลองเบิ่งนะจักหน่อยนะครับอ่ะบ่เว้าหลายแล้วพี่น้องเว้ามาหลายแล้วอ่ะเริ่มกันก่อนเลย มาบัดนี้ มา reload ใหม่จักเทื่อกันพี่น้อง เริ่มต้นไปอ่ะ ว่าหันทุนว่าเขาเนาะมาอยู่กันกับทุน 1,000 บาทเนาะนี่ลองเบิ่งสิขุนขึ้นบ่งัวขุนนี่สิขุนขึ้นบ่ อ่ะ ลองจังไดดี ลองกับ bet 10ก่อนเนาะเฮา ไปลองสูตร10 20 30 40เนี่ย อ่ะลอง bet 10จัก30ใหม่ก่อนกันนะ ไป ค่อยๆรุ่นกันไปพี่น้อง อ่ะติดพรัวมาอยู่ ไปกันต่อ คูณล่ะโอ้พรัวมาอีก พรัวอีกเอาไว้ลงมาคูณกันนะ เนาะ บัวหดน้ำบะ ได้ตัวถือพี่น้องเอาละติดคูณบ้างสิล่ะได้อีไก่มาพร้อม โอเคติดคูณ4ขอไก่ครับบัวรถโอ้ยสวยพี่น้องเอาดอกนี่นะสิได้ใส่ได้อยู่นะ โอเค88 บาทโอ้ยบ่แม่น176 บาทเอ้าไปกันต่อ รุ่นกันยาวๆพี่น้องเกมจังซี่ ค่อนข้างสิใช้เวลานะ อีไก่ ไก่อีกขอคูณกันนะ ตัวคูณต้องลงแล้วล่ะ โอ้โหบ่ให้ตัวคูณอ้าวได้มา46อยู่พี่น้อง ไปกัน ไหลลวงมาเนาะ โอ้มีหมูเราขอคูณกันนะ ขอคูณเนี่ยโอ้โหบ่ยอมเลยอะ โอ้โหไหลลวงแล้วพี่น้องมาเนี่ย เอาละบัวโรน้ำอีกแล้วโอ้ได้แต่ตัวถึกๆบัดนี้ เอาติดคูณ2อยู่พี่น้อง16 บาทโอเคไปกันต่อ เขาบ่ฟรีเกม โอ้เลยไปคือเก่ายังว่า เอ้าบัวหดน้ำ ได้หยังอีกได้บัวอีกโอ้โหแล้วคูณขอคูณลงจักเทื่อกันนะ วายขอวายจักโต โอ้โหบ่ให้พี่น้อง อ่ะได้วายมาก่อนจังสิก็ดีอยู่ แต่บ่มีโตหลายต่อโอ้ยเนาะ หมูไก่แพงๆเอ้ยหมูงัวแพงๆจังสิคือบ่ออกให้นะ เอาละมากันนะบัดนี้ โอ้โหบ่มีโตให้เลยพี่น้อง ค่อนข้างสิดูดีอีหลีใน Farm Invaders นี่ เนาะ มากันนะรถฟาง ลงมาอีก โอเคอีกหนึ่งคัน อีกคันบ่น่าได้แล้วพี่น้องเอ้าแต่ติดรองเท้าบูทดอกนี่โอเค รองเท้าบูทเอ้ยคูณ6แล้วบัดนี้เอ้าสวยอยู่นะพี่น้องนะ โอ้โหคูณ6เอาเรื่อง144 บาทโอ้โหก็สังเกตภาษาไทยเขาแล้วตัวในเกมนี้ เอ้าสั่นลองขยับ bet ไป bet 20เนี่ย ไปพี่น้อง bet 20ที่ละ10ใหม่ไปก่อนนะ ไปกัน จะว่าเขาฟรีเกมเลยซะ โอ้โหแต่ว่าไห่จักเถื่อเลยนะ เอา พรัวหน่อยมะ โอ้ยคูณ2โอเค มาอีก16 บาท ยังมาพอทุนอยู่โอ้ยกระต่ายดอกนี้พี่น้องโอเค ลงมาอีกโอ้กระต่ายมันไปติดข่าง อ่ะ32 บาท หมูล่ะเอาละดอกนี้ขอไว้ โอ้โหบ่ยอมให้ บัวอีกแล้ว เอาละบัวหดน้ำอีกแล้ว บัวมาขอคูณได้ป่ะนี่บัวหลายๆนี่โอ้ยบ่ยอมให้คูณน่ะ ดูเดือดครับพี่น้อง มาได้แล้วมั้งฟรีเกมอ่ะ ก็ยังเลยไปอยู่คือเก่าโอ้ยเนาะพี่น้องเฮา เอาละติดคูณมาหมู ขอลงมาสวยงาม โอ้ยบ่ติดได้จังได อ่ะไปกันต่อ เอาจังไดดีเดี๋ยวร่องไปเบ็ด30กันนะ ร่องเมืองพี่น้อง ที่ละ10ใหม่ไปลอง10 20 30 40นี่เฮาไปเรื่อยๆเอา รากไป10ใหม่สิมีหยังมาบ่ โอเค ถังน้ำ ให้ได้โตถึกพี่น้อง โดนพร้อมบัดนี้ ลงมาโอ้โหมันมีโตติดอีก ต้องมีโตติดแล้วล่ะว่ายลงมาสิโอเคได้พรัวกันยังดีอะ โอ้โหได้พรัวอีก โอ้ยเนาะ โอเคติดคูณ4งามๆจังซี่ล่ะพี่น้อง พรัวมาอีก2อันสวยงาม น่าสิหมดแล้วล่ะพี่น้อง โอเคอยู่นะคูณ4เอาเรื่อง เฮ้ย บ่ธรรมดานะ624บาท อ่ะ เฮ้ยใส่ได้นะพี่น้อง โอ้โหเรื่องเงียบเลยวันนี้ เอาละพัวมาอีกแล้ว เดี๋ยวกดเทอร์โบให้พี่น้องมันสิซาโพดนะเอาพัวมาเบิ่มๆนะ โอเคอยู่80 96บาท บัวฮอนด้าอีกแล้ว นะ24บาท ลองขยับไปเบ็ด40กันนะ ลองรากนั่นนะสิขึ้นไหนบ่ ร้องกันนะ ไปเทอร์โบ พรั่วอีกแล้ว โอเคติดคูณไหนบ่ติดไว้ไหนบ่ บ่ติดไหนพี่น้องเนาะ อ่ะแต่พรั่วนั้นได้โตถือเลยนะ เอารองเท้าบูท ว่ายมาโอเค ขังทึง โอ้โหเด็ดถังน้ำลงบ่สเก็ตเตอร์ เขาฟรีเกมมอพี่น้องเราได้คูณมาอีกเฮ้ยสวยนะดอกนี่ เฮ้ย เอาเรื่อง แล้วเขาฟรีเกมพร้อม352พร้อมกับฟรีเกมเอาละมาร่องเบิ้งบัดนี้ เอาเรื่อง ไปกันพี่น้องเริ่มดีๆเริ่มด้วยสระเอคือเขา ร้องกันนะ ติดคูณหาดอกนี้ลงมาติดกันนะ โอ้โหมันมีตัวติดไปกันต่อ เอาติดพลั่วขอไว้ลงมา โอ้โหบ่ยอมให้ โอ้น่ะสิฟรีเกลือแล้วล่ะพี่น้องเอาละคูณหา คูณ10ติดเอาติดบัวกันยังดีพี่น้อง แล้วขอมาอีกกันนะบัวโอ้โห240 บาทเอาละมานะมานะ โอเคติดรองเท้าบูทคูณหา ลงมาคูณอีก โอ้ยบ่ให้โอเค120บาทนี่ โอ้โห2เทือสุดท้าย เอาละลงมาติดกันนะ โอ้โหเทือสุดท้าย โอ้ยขอละขอเบิ่มๆกันนะ บ่ยอมพี่น้อง ได้มาทั้งหมด376 บาท เอาละ ประมาณนี้ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ นะ เฮากับกำไรมาแล้วเนาะเกือบ 1,000 บาทนะ บ่าวหยองว่าบ่าวหยองพอแล้วดีกว่านะ เนาะเพราะว่ามันใช้เวลานะเกมนี้นะมันสิปั่นกว่าสิปั่นขึ้นได้เนาะ เอาละบ่เป็นหยังพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้าเฮาจั่งมากันต่อกันใหม่เนาะ โอเคครับเอาละครับพี่น้องอะ สุดท้ายนี่นะครับพี่น้องเอาไผที่มักคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวหยองเด้อพี่น้องเด้อนะครับสิขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับนะเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีครับบ่าวหยองนะอ่ะเดี๋ยวไปพ้อกันใหม่นะครับมื้ออื่นทุก6 โมงแลงนะครับที่ channel บ่าวหยองสล็อตนะครับนะลงคลิปเกมสล็อตม้วนๆให้ได้เบิ่งกันซุมื้อ นะครับอ่ะแล้วอีกช่องทางหนึ่งนะครับพี่น้อง ในไลฟ์สดเนาะครับใน channel บักคำผลาญสล็อตเนาะพ้อกับบ่าวหยองได้ซุมื้อคือกันพี่น้อง3 ทุ่มฮอด5 ทุ่มนะครับ นะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ พี่น้องไว้พ้อกันใหม่มื้ออื่นนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย